1
มา
6
6
5เอาง่ายๆไปก่อน
เฮ้ย
5
5
อีกแล้วเล่นท่าแปลกๆอีกแล้วเดี๋ยวตายเอง2
5 1 3เอา
6เอาก้อนนี้เลยกัน ตายแน่ยังไงก็ตาย ไม่ตายไม่ตายแหละ
<laughs>
อุ้ย3เยี่ยม1
สงสัยวันนี้จะไม่ได้เป็นคนแพ้นะทุกคน
<laughs> 6ผมแพ้แล้วครับทุกคนเพราะผมไม่สามารถเล่นต่อได้มันเหลือแค่4ตัวกับ2ตัวแค่นี้เองทุกคนและนี่ก็คือตัวละครจาก Goldenspatula และใครที่ยังไม่เล่น Goldenspatula นะครับทุกคนรีบเลยเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ